ซิกุงโบเกอร์เนี่ยจริงๆเราก็เรากอตั้งมาถ้าผมอยู่ในอาชีพนี้ถือว่า38ปีแต่การที่เรานับจากการจดทะเบียนเป็นโบเกอร์นี่ติบุคคลก็ปี33เทียบแล้วถือว่าปีนี้ครบ34ปีเราเติบโตมาทุกปีจากเบีย้ยเดือนหนึง่งไม่กี่แสนก็เป็นไม่กี่ล้านเดือนหนึ่งก็เป็นไม่ไม่กี่สิบล้านตอนนี้เดือนหนึ่ง300กว่าล้านปีนี้เราตั้งเป้าไว้5,000ล้าน มันก็ทำไ่าจะได้ด้วยผมคิดว่าผมจากไปในโลกมีประกันภัยก็ยังไม่รู้จักจบว่ามันจะมีอีกกี่พันปียังต้องมีการประกันภัยเกิดขึ้นสิบปีหลังๆผมจะจะทําน้อยลงรุนรุ่นลูกผมล่ะลูกสาวผมลูกเขยผมเขามันจะมองถึงรุ่นหลานผมหลานสาวอายุสิบสี่ซึ่งพ่อก็าถามบอกว่าอยากจะทําอาชีพ,พอะไรเขาก็สวนพ่อเขาบอกว่าก็เหมือนอาชีพป้างไงคือประกันภัย นี่เรามองเห็นแล้วว่า,วาอาชีพนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เราดีคนเดียวลูกเราดีด้วยล้านเราดีด้วยอาชีพในหน้าไม่ใช่ผูกพันเฉพาะเราเรามีพนักงานในสีงวเวทีปรงมาณหกร้อชีวิตรวมในเครือด้วยประมาณพันเรามีบริษัทบันเทียที่เราประอยู่เรียกว่าเจ้าเจ้านายผมเรามีลูกค้าสามสี่ล้านคนเรามีสมาชิกหกแสนกว่าคน นี่คือหน้าที่ของเราเราเป็นผู้ชี้ช่องบริษัทมีตัวสินค้าตัวไหนที่เราขายได้ลูกค้าควรจะซื้อกับบริษัทไหนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเราเป็นตัวกลางเพราะสิ่งที่เราทํตรงนี้มามันเป็นการผูกพันระหว่ังเรากับลูกค้าเรากับบริษัทแน่นอนเราต้องการลูกค้าดีๆให้บริษัทเราต้องการบริษัทที่ดีๆบริบรกรัลูกค้าเราพูดถึงพันธมิตรหรือบริษัทประกันภัยจริงๆแล้วเราก็ถือว่าเขาเป็นเจ้านายเรานะเขามีตัวสินค้าเราขายเขามีค่าธรรมเนียเรา หน้าที่เราเราต้องปกป้องเขาอะเราต้องทำไงให้เขามีกำไรนั้นเราก็ต้องเลือกลูกค้าดีๆให้เขาปัจจุบนันนี้เรามีตึกที่เป็นของเราเองสร้างด้วยคอมมิชชั่นที่จากคู่ค้าจากพันธมิตรให้เรามาคุณเข้ามาสมัครแน่นอนก่อนที่คุณจะมาสมัครกับผมเนี่ยคุณก็ต้องฟังจากอัปไลน์คุณบอกว่า MG มาดียังไงมีการบอกกล่าวว่าคนนี้มีได้ได้เท่าไหร่คนนี้ตอนนี้ทำงานน้อยลงละ แต่รูไ้ไหมว่าก่อ,อนหน้านั้นนะ่ะเขากว่าจะมีวันนี้ซึ่งมีรายได้เป็นแสนเนี่ยนะเขาผ่านอะไรมาทุกๆครั้งนะเราเข้าใจคุณอย่างมือใหม่อยู่เราก็มีความผูกพันที่ต้องสอนคุณผมก็มจะบอกกับคนของผมพนักงา,านผมประมาณหก้อยคนทุกวประเทศออกมาคุณเข้ามาไม่รู้อะไรสอนเขาเรียนรู้จากจากจาก,จากคุณเขาต้องไปสอนต่ออย่าเอาคนที่คุณไปชักชวนเขาแล้วเขาไม่สมบัติ มาเป็นตัวบรรทอนทำให้คุณเ้าแล้วเลิอกอาชีพนี้ไปมันเป็นสถิตินะเราก็หวังว่าสมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆนะจะอยู่เราตลอดไปเราภูมิใจนะเราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่มีคนอยู่กับเราเป็นสิบปีมีที่อื่นทักช,ชวนเขาเขาบอกว่าเขาไม่อยากไปเขาไปเียๆเลยเขาถามวันเพราะอะไรเพราะที่นี่อยู่กับย่างพี่น้องอบอุ่นเขาไม่อยากไป ถึงจะมีผลประโยชน์มากกว่าเข้าไม่ไปในฐานะที่ผมเป็นผู้บกุกเบิกแค่ฟังแค่นี้ก็ดีใจแล้วขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบค,ร,ครัวสีกุ้งเราจะเป็นครอบครัวสีกุงที่ใหญ่ขึ้นเติบโตขึ้นและมั่นคงขึ้นสีกรุง3ามสี่ปีผูกพันมั่นคงขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านที่ได้รับการปรับระดับในปีนี้